กลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับ ในจิกโกยามดึกนะฮะกับผมโดมรกตโกมลบุตรนะครับ วันนี้ก็มีเรื่องราวมาบอกกล่าวกันเช่นเคยนะครับ ก็ต้องขอเริ่มต้นจากพี่ป๊อตธนชัยอุชชินแห่ง Modern Dog ก่อนก็แล้วกันนะครับ เพราะว่าในช่วงนี้เนี่ยพี่ป๊อตเนี่ยนอกจากจะมีผลงานทางด้านศิลปะออกมานะครับ งานเพลงนะฮะก็มีการไปทำงานร่วมกับพี่บันสุวรรณโนชินจากใบชาซองนะฮะ ทำงานในนามของชายมีนะครับ ซึ่งก็เป็นการนำเอาดนตรีในยุคแบบ 80 สมัยแบบวงชาตรีนะฮะมาทำงานกันนะฮะซึ่งก็ถือว่าน่าสนใจมากๆนะฮะซึ่งเพลงก็เป็นเพลงที่แต่งขึ้นมาใหม่นะฮะโดยที่มีผู้คนที่หลงรักวงชาตรีเมื่อสมัยก่อนเนี่ยมาร่วมงานกันนะครับ ซึ่งก็ถือว่าเป็นงานที่น่าสนใจจริงๆนะฮะกับงานของชายมีนะฮะที่พี่ป๊อธนชัยอุชิน ร่วมกับคุณบันสุวรรณโนชิน จากใบชาซองนะครับ อันนี้ก็ไปสามารถติดตามกันได้ ล่าสุดเนี่ยก็ปล่อยซิงเกิลที่ 2 ออกมาแล้วนะครับ ส่วนอีกงานหนึ่งของพี่ป๊อธนชัยอุชินที่ได้รับข่าวสารมา ก็คืองานที่จะร่วมกับพี่บอยโกเสียพงศ์ในนามของบอยป๊อตนั่นเองนะฮะ อันนี้ก็เหมือนกับเตรียมงานกันไปได้ประมาณหนึ่งแล้วนะครับ น่าจะเป็นปีหน้านะฮะในการที่จะได้ฟังงานในนามของบอยป๊อตนะครับ ผมเกริ่นมาแบบนี้เนี่ย คือต้องขอบอกว่ามันไปพัวพันกับพี่ป๊อตธนชัยอุชินเล็กน้อยนะฮะในเรื่องที่อยากจะเล่าจริงๆนะครับ คือต้องย้อนหลังกลับไปเมื่อไม่นานมานี้เนี่ย ผมมีธุระปะปังนะฮะในการที่จะต้องพูดคุยกับพี่ป๊อตธนชัยอุชินนะครับ แล้วก็พูดคุยกันไปนะฮะและคราวนี้เนี่ยพี่ป๊อตเนี่ย ก็แนะนำผู้ช่วยของพี่ป๊อตเนี่ยให้ผมได้รู้จัก พี่ป๊อตก็เลยแนะนำผู้ช่วยที่ชื่อว่าจิม แต่การแนะนำจิมให้ผมรู้จักเนี่ยกลับกลายเป็นจิมกับผมเนี่ยเคยรู้จักกันมาเนี่ย20 กว่าปีแล้วนะฮะ ทั้งผมและจิมก็ตกใจเหมือนกันว่าเอ้า เรามาเจอกันอีกแล้วเหรอโลกมันกลมจริงๆนะครับหลังจากที่ เคยรู้จักกันมาแบบ20 กว่าปีนะฮะแถวๆน่าจะปี 40 อะไรประมาณแบบนี้นะครับและหลังจากนั้นก็อาจจะไม่ได้เจอกันสักเท่าไหร่นะครับก็มาเจอกันอีกทีเนี่ยจากการที่ พี่ป๊อตแนะนำว่าจิมเป็นผู้ช่วยของพี่ป๊อตที่จะทำงานต่างๆนานากันนะครับก็โอ้เป็นเรื่องที่น่ายินดีที่ได้กลับไปเจอกับ เพื่อนๆหรือว่าน้องๆนะครับคนที่เราเคยรู้จักหลังจากที่ไม่ได้เจอกันมาเนิ่นนานนะฮะแต่ข้อสำคัญ จิมคนนี้นะครับในเมื่อเขาเป็นผู้ช่วยพี่ป๊อตเขาก็ช่วยทั้งเรื่องคิวต่างๆนานาเรื่องงานศิลปะเรื่องเพลงนะครับซึ่งพี่ป๊อตเองเนี่ย ก่อนหน้านี้เนี่ย ก็มีงานในโปรเจกต์ชื่อว่า Balloon Boy ที่เป็นของพี่ป๊อตนะฮะคือถ้าใครติดตามพี่ป๊อตเนี่ยจะรู้ว่าพี่ป๊อตเนี่ยมีงานในนามของ Balloon Boy ออกมาด้วยแล้วก็จิมเนี่ยก็เป็นผู้ช่วยที่คอยทำงานกับพี่ป๊อตนะครับสิ่งที่ผมจะเล่าต่อไปนี้จะเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับจิมแล้วล่ะนะฮะเพราะว่าในเมื่อจิมช่วยพี่ป๊อตทำงานใน Balloon Boy เนี่ยก็เลยทำให้คุณจิมเนี่ยนะฮะเขาได้ไปรู้จักนักดนตรีท่านหนึ่งนะฮะที่ชื่อว่าคุณนับนั่นเองนะฮะหรือว่านับปี้ In Ear Beats นะครับ และก็อาจจะเป็นเพราะว่า บุพเพสันนิวาสหรืออะไรไม่ทราบนะฮะจิมเองเนี่ยเขาก็มีความฝันในการที่อยากจะทำเพลง พอมาเจอกับคุณนับในการที่ทำงานในตอน Balloon Boy ของพี่ป๊อตเนี่ย ก็เลยทำให้จิมกับนับเนี่ยก็ได้พูดคุยกันนะครับแล้วก็ มีการเริ่มต้นการทำงานเพลงด้วยกันนะฮะตามความฝันของคุณจิมเขานะครับ ล่าสุดนะฮะเขาก็ได้ตกลงกันแล้วครับว่าเขาจะทำเพลงออกมานะฮะในอัลบั้มที่มีชื่อว่า Adult Lonely นั่นเองนะครับ นี่ผมให้ดูโลโก้ของเขาก่อนเลยนะฮะโลโก้ของเขาเป็นอย่างนี้นะครับแต่ก็มีคนสังเกตอยู่เหมือนกันว่าถ้า Adult Lonely เนี่ยมันก็อาจจะเป็นความหมายหนึ่งนะฮะแต่เผอิญว่าในโลโก้ของเขาเนี่ยก็อาจจะมีการบังตัว L กับตัว E นะฮะ <laughs> ถ้ามันแฝงไปอีกความหมายหนึ่งว่าเป็น adult only เนี่ยนะฮะก็อาจจะตีความไปอีกแบบหนึ่งก็ได้นะครับเอาเป็นว่าอย่างนี้คือในคลิปนี้เรามาแนะนำกันก่อนว่าจะมีงานเพลงใหม่ๆออกมานะฮะในอัลบั้มที่ชื่อว่า Adult Lonely โดยจิมกับนับนะฮะเพราะนั้น น่าจะประมาณ กลางเดือนพฤศจิกายนน่าจะได้ฟังงานของเขาแต่ว่าตอนนี้เนี่ยเขาก็มีแบบคล้ายๆข้อมูลเล็กๆน้อยๆบอกกล่าวมาเพียงเท่านี้นะครับยังไงแล้วเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ให้คุณได้เข้าไปติดตามนะฮะว่าถ้า อยากจะติดตามนะฮะ Adult Lonely เนี่ยจะติดตามได้ที่ไหนอย่างไรนะครับ อันนี้ถือว่ามาเกริ่นกันให้ฟังก่อน เพราะว่าแค่เปิดหัวมาแบบนี้เนี่ย ผมก็รู้สึกว่าน่าสนใจ และก็อยากจะดูซิว่า คนที่เขา มีความฝัน อยากจะทำงานเพลง อาจจะเฝ้ารอมา ในระยะเวลาหนึ่ง แต่ว่าเมื่อเวลานั้นมาถึงและได้ทำจริงๆเนี่ย มันจะออกมาเป็นอย่างไรนะครับ และจะสมใจกับความฝันของเขาหรือเปล่า อยากเป็นกำลังใจให้ก็เลยนำมาบอกกล่าวกับทุกคนให้ติดตามในงานนี้นะครับ Adult Lonely